ก็สวัสดีให้ผม joker515 เนี่ยวิวเกม HoN นะครับผม กับฮีโร่ Warden นะครับ ตอนนี้ก็ห่างหายไปนานนะครับ ไม่ค่อยได้ ลงเท่าไหร่ คนก็เล่นประมาณ
Defilers.
กลางๆ ไปถึงค่อนข้างน้อยมั้ง Warden รู้สึกแล้วไงครับ
Onward.
Rampage จะโอ้โห จะโดนหนีครับแต่เจอ Warden ใบไปก่อนนะครับผม เรียบร้อย first blood อ่ะไปดูฮีโร่มาดีกว่าเนี่ยฝั่งเรามีเบฟเฟกอร์มาวิลเล Rampage แล้วก็ Warden ไปตรงข้ามมีเดอะแมดแมนนะครับวิชั่นแฮก
Going home.
แบมเบิลนะครับเดดลีฟแล้วก็นินจา นี่ฮะลงมาก็ วางหมออ้อยใส่หน้า เลย
Leave these lands.
เฮ้ยมันเอาว่ะมันเอาว่ะเพื่อนรออีกทีหนึ่ง โดนนะครับกัดอยู่ทำไรปั๊มขวด
Going.
Rampage ล็อกมาครับ skill หนึ่งใบครับ แล้ววางหมออ้อยครับเฮ้ยไม่ทันครับ
This shot through the heart.
แล้ว teleport ออกไปได้นี่ครับผมปล่อยหมาอีกทีหนึ่ง โอ้ใช้ mana 80
To eternal battle.
ได้นะ มามันระยะ
Deliberately.
ไกลอยู่
I hear thy call.
ปล่อยไม่เจอ วันนี้ก็ลงสายหน่อยเนี่ยพอดีเพิ่งกลับบ้านมาไปต่อจว <laughs> ไปแบบเร่งด่วนนะก็เลยไม่ได้ลงคลิปเมื่อวานนะครับแล้วตอนนี้ก็เพิ่งกลับถึงบ้าน
Defilers.
ว่าจะไม่ลงซะหน่อยวันเด็กไง แต่ว่าคนดูไม่เด็กละ นะคนดูถ้าตอนเริ่มทำก็ประมาณ7 ปีที่แล้ว คนดูแล้วอาจจะแบบ ม.ต้นม.ปลายนะเดี๋ยวนี้แม่ง20 บวกเข้าไปทำงานหมดแล้วนะ <laughs> เป็นคนแก่กันหมดแล้วนะไม่ใช่คนแก่ เรียกว่าอะไรอะ
The hunt is on.
วัยรุ่นไม่วัยรุ่นแล้วมันจะเข้าวัยกลางคนแล้วมั้ง
On the prowl.
เฮ้ยอะไรอะ4-2เฮ้ยยังไงเพื่อน ไหวบอโหนินจา3-0แล้วนะ เลนมานี่เราสู้นินจาไม่ได้เนี่ยคือ
I have awoken.
วาเดน skill 1ก็คือปาหอกนะครับมี damage แล้วก็ใบ
They will pay dearly.
skill 2ปล่อยหมา skill 3วางหมออ้อย <laughs> หรือเรียกว่า trap นะเรียก trap ก็ได้นะครับ ulti ก็จะเป็นนกนะครับ ก็คือมันเป็น carry ที่แบบ carry มี skill อ่ะคือ carry มันมี
It will be done.
หลายประเภทไง มี hard carry semi carry
Strike!
easy carry เอาไม่มีอ่ะ <laughs> มี hard carry อาจจะมี
Let us commence.
normal carry <laughs> มันมีหลายแบบนะครับ อันนี้มันเป็น
Deliberately.
carry เหมือนกันแต่เป็นตัวสกง skill นะ ซึ่งนินจามันก็ เลนมามันก็แรงกว่านะ มันตีแรงกว่า ยังไง ป๊าบเรียบร้อยครับดาวกระจายสังหาร
I am ready.
แต่ต้นเกมเราก็มี damage อยู่นะ
It will be done.
มีสกง skill ปั่นป่วน ไปลุนเฮดด้านล่างว่าไง เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้โห เพื่อนนิดเละนะครับ อุ้ยนินจาคิว6ตัวบ้าไปแล้วเลนบน
To eternal battle.
นินจาไป hard lane นะครับ กับเดนลีฟนับล่อไป6ตัวแล้ว ข้างล่างว่าไงฮะชนมาอยู่ครับแรมเพจได้ไหมแล้วยังไงแมนแมนมาเกาเอ้า ล่างบน นะฮะบนล่างยังไงแรมเพจชนอยู่อีกทีเดียวจะได้หรือเปล่าครับ ได้อยู่ โดนเกาโดนเกาเอ้ย แม่งมียาแดงแรมเพจก็อีกทีเดียวนะ ได้ไหม
Going.
อุ๊ย <laughs> ได้ไหมได้ไหมโอ้โหวาเดนก็จะบวกสวยมาครับวาเดน ได้รูนเฮดครับมาด้านบนแล้วครับปล่อยหมาไปครับแล้วเรียบร้อยครับผมหมากัดโอ้โห ได้ปิดตำนานเลยมั้งเนี่ย
Deliberately.
แบบส้มหล่น <laughs> โอเควิเลมาช่วยหน่อย โอเค วิเลซันครับตีต่อวิเลเฮกหมาตัน เรียบร้อยวาเดนได้คิว ยังไงครับมาโดนไล่อยู่นะครับวางหมออ้อยช่วย แล้วโอ้โหโดนปิดทางอย่างนี้ครับจะไปยังไงครับไม่ไปไหนเลย ยืนแลกไปเลย ไม่รู้ยืนแลกหรือแบบเมาค้าง ตาย ตายหมด โอ้โหนินจาเก็บ4โอ้แม่งตายตัวหนึ่งมันได้คืนมา4ตัวนินจา10 คิวไปแล้ว5ทีนินจา10คิวโอ้โห ไม่เกิดได้ไงอ่ะ ไปครับ
Defilers.
มากลาง งานยาบแล้วตอนนี้นินจาพังงานแน่ วาเดนก็ออกคาถาฟ้าได้นะครับเพิ่มความสามารถของอันติ
It will be done.
ก็สามารถเอานกไปใส่เพื่อนได้นะครับหนึ่งตัว และบาความสามารถ เรียกว่าไง
So it begins.
อ่ะมีคนสงสัยว่าสมมุติว่าเรานกไปใส่เพื่อนเนี่ย damage ที่นกจิกเป็นของเพื่อนหรือเป็นของเรา <laughs> คือจะไปสร้างห้องทดลองมันก็ไม่ได้ไงเดี๋ยวดูบอกก่อนละกันโอ้โหเจอเกาครับปล่อยหมาใบครับวางหมอยเรียบร้อย ยังไงแบมเบิลฮะเนี่ย
On.
ไปดิวัดดิโอ้ยโดนอ้วกโดนอ้วกตัน
To eternal battle, a shot through your heart.
โดนอ้วก ตันครับว่าไง นกจิกหน่อย แล้ววางแถบเรียบร้อยฮะ มีรีเจน
Death comes to you.
คือเวลาเราสร้างห้องใช่ไหม สมมุติว่าตัววาเดนได้คิวหรือตัวอีกคนหนึ่งได้คิวเนี่ยชื่อที่ได้คิวแม่งก็จะเป็นชื่อของ
Deliberately.
คนสร้างหมดเลยเป็นชื่อผมหมดเลย ก็เลยไม่รู้นะฮะแต่ไม่แน่ใจเหมือนเคยมีช็อตนี้แหละ
Ready.
ที่นกมันจิกอะแล้วเหมือนวาเดนได้นะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเราเอานกให้เพื่อนเนี่ย damage นกแม่งเป็นของเพื่อนหรือเป็นของเรา
Onward.
แต่นกเรานะ แต่เราอาจจะให้เขาไปแล้วไง <laughs> อาจจะให้ยืม ป่ะยังไงครับ จุกก็อยู่จุกจุก โอ้โหเจอปิดประตูตีแมวเรียบร้อย ตุยนะครับตุย โอ้งานตอนนี้น่าจะ งานยากอยู่ ตรงกลางว่าไงครับ ไปไหน มา เราเกิดแป๊บหนึ่งครับ6 วิ นินจาได้อะไรมือฟาร์มอ้าวเจอโอ้โหเรียบร้อยนินจา เจอทุก skill ที่มีมานะ รวมสาใส่นินจารออะไร นะ แล้ววาเดนเกิดมาแล้วครับโอเคครับมาดูวาเดนนะครับปล่อยหมาแล้ววางหมอยเรียบร้อยโซโล่วิชั่นแฮกไปได้นะ แล้วยังไงเรลีฟ
With bow and hook.
แอะ ทีเดียว เฮ้ยทีเดียวเฮ้ย วิเลเฮงให้ครับโอเค <laughs> อีกทีนึงมันไม่ตีอ่ะตีไม่ได้หรอเกือบตาย โอเคมาดูประเด็นต่อ skill 3แล้วก็เราก็เรียกชินว่าวางหมออ้อยอะนะ
Onward. They will pay dearly.
จะพูดยังไง <laughs> วางกับดักอ่ะ เดี๋ยวแม่ง โดนติดเหลือง <laughs> ติดเหลือง
So it begins.
วางหมออ้อยวางหมออ้อย แต่วันนี้ AI มันฉลาดซะด้วยแม่ง ฟังคมขึ้น คือสมัยก่อน เวลาเราพูดอะไรใช่ไหมมันก็แปลได้อ่ะ แปลได้เท่ากับฟัง รู้เรื่อง
The hunt is on.
นะเพราะว่ามันก็ยังไงต่อครับจังหวะนี้ ตีไปก่อน
On the
ตี แล้วไม่คานนิดนึงวะล้อมาล้อมา ล้อมาโอ้ยมีขวด ไปครับ ฮันเน่ teleport ทีเอ้ย teleport หนีครับแล้วแรมเพจ ล็อกอยู่นะครับ
It will be done.
แล้วไม่ต่อ
Strike!
อ่ะสมมุติว่า มันแบนคำว่า Warden ละกันแต่ก่อนพูดคำว่า Warden เนี่ยมันอาจจะสะกดไม่ถูก บ้างผิดบ้าง
I hear thy call.
แต่เนี้ยมัน สะกด
With bow and hook.
ฉลาดขึ้นมากมันก็ฟังออกว่าพูดว่า Warden มันก็อาจจะไปแบนในระบบว่าเอ้ยถ้าในคลิปใครพูดคำนี้ เหลืองนะหรือว่าแบบ
Leave these lands.
ปิดกั้นนะพูดถึงแพลตฟอร์มคู่แข่งอะไรเงี้ย นะฮะซึ่งใน AI มันอย่างนั้นแล้วมันฉลาดแล้ว
Onward. I have awoken.
จะเล่นแง่กับมันต้อง คำเลี่ยงนะครับคำเลี่ยง คำเลี่ยงหรือว่าพูดแบบฟังยากอะไรเงี้ย
With bow and hoof.
มาต่อครับ ปลาล่าง ที่แรกอะไรเอ่ย แอมเพชนมาวิชแฮกมา ปล่อยหมาโอ้โหหมาพุ่ง <laughs> ได้อยู่ ไป นี่ก็หมาประเด็นก็มีหมา
Defilers.
อ่ะป้อมล่างครับนินจา ดันกลางฟรีฮะแล้วน่าจะแตก ป้อมกลางเราเสียไปก่อนนะครับได้ล่างคืนนะครับ10 นาทีนินจาว่าไงครับนินจาหยุดอยู่ที่10 kill มา10 kill ตั้งแต่5 นาทีแล้วนะแล้วก็สกอร์ไม่เดินเลย วอเดลไปนูไฟเบส แปลว่าไอ้นี่เครื่อง
Leave these lands.
เบนซิน <laughs> ต้นแรงไงต้นแรงอะปลายจะหนืดนิดนึง ใช่ไหมเครื่อง ดีเซลต้นหนืดแต่
I will lie here.
ปลายมันร้อนแรง หรือไม่เกี่ยวเฮ้ยไม่ใช่ต้นแรงต้องไอ้นี่เดี๋ยวนี้รถไฟฟ้าแล้วอะเหยียบปุ๊บพุ่งปั๊บ
Deliberately.
ใช่ <laughs> ไหม มาต่อครับ
On the prowl.
ตรงนี้ก็มีวอลนะครับอ้าวแล้วเพื่อนโดนครับ ปล่อยมาโอ้โห แล้วไปยืนซะตรงนั้นเลยยืนซะลึกเลย จะไปช่วยยังไงอ่ะ เรียบร้อยครับกลาง ได้เฉยมันดีนายไม่ทันไปนะ อ่ะรอรูนแป๊บนึงครับน่าจะ double เป็นไง
With bone hook.
double อยู่ล่างไอ้ไงโอ้ไม่เป็นบ้า <laughs> แลมเพจล็อกไปครับ วอร์เบนเป็น นูไฟเบสเวล2อ่ะ เรียบร้อยครับ skill 1ปาหอกไปแล้วนินจามา วิเลสตันครับ สวยเก็บ2โอ้โหแล้วบัมเบิลปิดทางไว้นะแต่ว่าปิดไม่โดนวาเดน คือวิเลดีมากนะครับ skill 3มันกดใส่ร่างปลอมนินจาคือหายเลย นะถือว่าโอเคแจ๋ว วิเลยิงแสกหน้าไปหนึ่งทีแล้วตันโอ้โหสวยจัดวิเลโอ้โหเก็บ4นะครับ วิเลนี่แบบ เอาให้ร่างปลอมนินจาหายแล้วยิงอีกตัวหนึ่งแล้วตันช่วยอีกครับ โอ้โหเนี่ยตัว sup ที่ ฮิตฮอตที่สุดในตอนนี้แล้ววิเล นะ ไป
On the prowl.
หนีไปไหนครับเรียบร้อยแลมเพจกระทาฟ้า เฮ้ยมันสู้เลยเหรอวะมันสู้โดนลากดิอย่างงี้เฮ้ยไปไหน ไอ้บ้าสตันเกินแล้วได้อยู่ skill หมามันไม่มีครึ่งทางนะ ตันก็ต้องนู่นนะสุดวง อ่ะนินจาว่าไงมือฟาร์ม ออกหนูบ้าครับสกอร์อยู่ที่10 kill นะครับออกมือฟาร์มก็ไปฟาร์มไปนะ ต้นเกมยังเกิด ตอนนี้มันในนี่แล้วไงต้นเกมมันยืนเลนไง ตอนนี้จังหวะออไฟแล้วออไฟโดนเด
It will be done.
เฮ้ยโอ้โหนินจาดึงเชือกมาครับแล้ววิทรออยู่ครับโอ้โหต้นเกมแขนวิทบอกโอ้โหออกคงเอาเขียวมาแล้ววิเซ เรียบร้อยครับวาเดน แล้วแมนแมนมากล่าวว่าไงครับวิทบอกมีเขียวครับ
Yes.
แล้วโอ้โหวิทแฮกมาไม่รอด สวยครับวาเดนเก็บแมนแมนไปได้อยู่ครับแล้วยังไง โดนใบไปเดสวยเก็บ3มาเพลล็อกมาตีต่อโอเคเปิร์กไปแล้วครับ เดี๋ยวตัวเดียวมาตัน วันนี้ได้แย่โอ้โหเก็บ 4แก
Death comes to you.
เก็บ4กี่รอบแล้ววะเนี่ย วีเล่บอกต้นเกมล่อจังนินจาเป็นไงเป็นไง รู้ซึ้ง
With bow and hook.
<laughs> ลูนวินวอล์กนะครับโอเคเวลสู้แล้ว
So it begins.
นี่ไงเอามือฟาร์มมาได้ฟาร์มจริง <laughs> ไปฟาร์ม <laughs> ไปฟาร์มก่อนนี่สกอร์สูสีแล้วห่างกันตัวเดียว
On the prowl.
25 ต่อ 26นะครับวาเดน15ตัวเพื่อนคนละ 2-3 ตัวนะครับนินจามา10เหมือนกัน5 นาทีแรกอะ10 kill แล้วก็ไม่ได้ kill อีกเลย โดนอีกไหมเนี่ย
Deliberately.
อ่ะรูนวอล์กอยู่ ตรงนี้ก็มีวอร์นะครับ แล้วนินจาได้นูแล้ว
Onward.
มาดันบน มายังไงยังไง วิเลเปิดมาตันโอ้โหไอ้แบมเบิลวางต้นไม้สวยอะวินแฮกสาดอันตีเรียบร้อยเลยครับฝ่ายตรงข้าม เฮ้ยยังไงยังไงเอ้ยได้โอ้โหหมาตายเอามา วิเลตัน แมนแมนมาเติมแล้วกาวไว้ครับได้อยู่เดลีฟเก็บ2แล้วแบ่งกันไล่ครับวิเลวิ่งหนีไปแรมเพจว่าไงเปิดดัตไปหนึ่งทีวิเลรอเฮกช่วยนะครับแรมเพจเจอเดลีฟไล่อยู่มีดูมานาช่วย ตาย บอลนี้ก็ พ่ายไป
Prowl.
โอเคก็เกินมาแล้วนะครับตอนนี้สกอร์29เท่าครับแต่ด้านบนมีประเด็นต่อครับโอ้โหวินแฮก เก็บเบลเฟกอร์ไปได้เนาะ และนินจาเดินตามหลังอยู่
With bow and hook.
มาก็รูปเกมสกอร์ยังสูสีอยู่นะครับตอนนี้ แต่นินจาเหมือนแบบว่า รอปลดล็อกตัวที่11 <laughs> เรียบร้อย <laughs> ว่าเดี๋ยวอุ้ยพี่แฮกโอ้โหสาดอันตีสวยวิเลกดเขียวมาดีเรียบร้อยครับผมแล้ววันนี้ออกเป็นตัวทองครับโอ้สะท้อนใส่หน้าเจอเปิร์กลบสะท้อนดิตายครับ แล้วจะชูบอ <laughs> แล้วเพจบอกไม่ให้ชูบแล้วเพจล็อกมาเลยครับแล้วยังไงเดลีฟ
Dearly.
โอ้ย ได้ไหมโอเค โอ้โหนกจิกตายได้4แก แหม นินจาบอกกำลังจะเกิด แล้วเพจบอกไม่ให้เกิด
It will be done.
มาบน ดูดิไอ้ หลุมส้มนินจายังมีดาวกระจายเลยเท่นะ หลุมส้มพี่แฮกมีข้างข่าว
With bow and hoof. The hunt is on. Onward.
มา โอ้โหไม่รอด และนินจาปลดล็อกตัวที่11แล้วครับหลังจากที่ <laughs> ฝืนมา10กว่านาทีไม่ได้คิวเลยนะ เราจะออกอะไรตัวทองหรือเปล่า ต้องออกตัวทองก็ได้เจอวิเลตัดอย่างเดียว
With bow and hoof.
แล้ววิทน่าจะออกกระทาฟ้า ของไหมเพื่อนดับเบิล
Onward.
ไปไหนแมนแมนกลับบ้านก่อนนะ กลัวโดนวิท
On the prowl.
นินจาก็ฟาร์มไหมครับมือฟาร์มก็ค่อยๆเล่น เล่นมาก็ได้อยู่
They will pay dearly.
ซื้อดงซื้อดัดก่อน ปล่อยมาไป
With bow and hoof.
อ้าวยังไงเฮ้ยนี่ <laughs> ไอ้นี่ก็อ้วกไอ้เบฟกอบอกกูก็อ้วกได้ <laughs> แกงอ้วกเหรอมา เบฟกอตุยไปก่อนนะครับบาเดนมีดับเบิลนะครับตีอยู่ข้างหลังครับเก็บแม่ไม่ได้เปิดตัวทองอยู่ครับจังหวะนี้แล้วยังไง ถอยก่อนดีกว่าตั้งหลักก่อนมาดิกลัวอะไร วางกับดักไว้ก่อนนะครับ แล้ววิเลมาอย่าล่างปอมาเดลีฟชุบ โอ้โหแล้วชุบติดด้วยนะครับแบทแมน แล้วครับโดนกาวไปทีนึง จะตรุย เว้ยไปมาเกมฝั่งมันก็มาดูดีแก
Onward.
เอาอะไรมาแก้เกมดีมี 2,800
The hunt is on.
นั่นไงมีตอน มานินจาเปิดตัวทองสู้เลยครับ อ้าวเจอแล้วเพจลากไว้วาเดนตีเรียบร้อยตัวทองก็ไม่รอดนะแล้วเพจบอก
Onward.
แล้วเพจออกอะไรครับแยกล่างว่ะสายอะไรก็ไม่รู้ โอ้ยมี 3,500 เราของมาวาเดนนะเอาเป็นดาบแดงนะครับ เตรียมขึ้นเป็นแยกล่าง ต่อไปสั่งซื้อมารอเลยเนี่ย
With bow and hoof.
ไปเอากลาง เรียกลูกน้องมาดัน วิเลเปิดเฮกไปก่อนนะได้ลีฟ ได้ไหมโอเคครับบาเดนได้คิว แล้วมีตัวว้ามาครับโอ้โหว้ามาแล้วกลางอันตีทันด้วยแมนกาวไปไปกรตีทีนึงเรียบร้อย แมนเปิดตัวทองกาวอยู่ข้างหลังครับแล้วหมาออกไปได้ โอเคสวยอยู่ อ่ะป้อมกลางแตก
Deliberately.
ต่อ
The hunt is on.
สารตีเคลียร์คลิป วิเลเร็ววิเล
It will be done.
<laughs> วิเลเยอะว่ามาหน่วยกำจัดนินจา มาน่าจะได้แล้วครับ แยกล่าง ขาด100เปล่า เนี่ยขายนี่ดิ โอเวอร์สพายไปกันไปก่อน ใครรุดวะ
Going.
จะได้ทาฟ้าละ
They will pay dearly.
มาตอนนี้ก็23นาทีครับ22คิว สกอร์รวมก็34-39นะครับก็หนีไม่เยอะ
Deliberately.
4-5 ตัว แต่ข้างก็ยังมีโอกาสนะ แมนได้ตัวทองแล้ว ความกระจายตัวทองนะครับก็ไปฟาร์มกันนะเคลลี่มาตรงนู้นเอาของมาฟงมาฟาร์มกันก็ไป หนีฟาร์มกันเข้าไปนะครับ late game ซื้อ late game มา <laughs> late game น่าจะไหวอยู่ มาทางนี้ก็มีหมากับวาเดน
The hunt is on.
แต่ late ทางนู้นน่าจะ ดูดีกว่าเลยว่ะ มาเอาคองไหม
They will pay dearly.
แล้วตรงนี้ว่าไงครับวิเล่บิงมาโอ้โหแล้วตันไปนินจาเปิดตัวทองทัน แล้ววาเดนครับแอบตีอยู่ข้างหลังครับ โอ้โห ยังไงจังหวะนี้ นินจาตุยไปก่อนนะครับ หมาพุ่งมาตันวาเดนตีฟรีอยู่ข้างหลัง <laughs> ตีฟรีอยู่ในป่าเว้ยจุกอยู่ในป่าไม่มีใครสนใจอยู่ในป่าอ้าว เรียบร้อยเก็บเดลีไปได้ครับ โอ้แล้วมันบอดมันจะวาร์ปแล้วเห็นอีกโอ้โหชนมาครับแคนเซิลวาร์ปได้ครับแล้วลากไปให้หมา
What is on?
<laughs> หมาไม่เคยโดนเลย วางหมอยเรียบร้อย
Going.
ป่า GG ตำแหน่งมันตีในป่าไงก็เลยไม่มีใครสนใจไม่มีใครเห็น แยกลงแยกล่างเลยนะ
To eternal battle.
ได้ไหมบาแลก มิชชั่นแฮกเกอร์มาแล้วครับน่าจะได้อยู่น่าจะได้อยู่ ให้ว่อง เว้ยครึ่งหนึ่งอะได้เอาไปแยกล่างตีไป แล้วโอ้โหนินจา เฮ้ยได้อยู่ครึ่งหนึ่งเอาครึ่งหนึ่งเอาครึ่งหนึ่งเอาล่างจริงตีเลยพีชีพพีชีพ ช่วยด้วยเพื่อนโอ้โหวีแฮกสาดตีมาครับแล้วเพื่อนน่าจะไม่รอดถอยเลยดีกว่า โอ้แล้วไปจะมาช่วยครับเปิดตัวทองตีสู้เลยครับแล้ววิ่งหนีก่อนเลยได้อยู่โอเค และกันไป แต่ว่าไม่น่ารอดแอะ แล้วจังหวะนี้ครับโดนดันคืนนะครับวาเดนบอก20 วิ แต่บิเลเปิดไปก่อนครับโอ้โหเรียบร้อยเจอปิดทางกดเขียวรอดหรือเปล่าครับ ยังอยู่ยังอยู่เรียบร้อย มาหนัวอยู่กลางวง และลากมาครับแรมเพจโอเคได้ฮิวอยู่ มาตันโดนสักทีครับโดนเทนลีฟวีแฮกหนีไปแล้วครับเรียบร้อยมาได้คิว โอเควาเดนเกิดมาแล้วครับมีอยู่ 4,200 อันนี้ก็มีเขียวมีนู
Deliberately.
ไปต่อสวน เรือคอง มาเลยคอนตัน นะนินจาตัวทองมีนู
Going.
แล้วก็มือฟาร์มนะครับ สลับแล้ว
Defilers.
<laughs> ใจเย็นนะน้อง
On the prowl.
มีเพื่อนติ๊กต้องการคองนะครับ ไปเดียวก็เอา
Deliberately.
มาเพื่อนเข้าไปรอใน คลองแล้ว
The hunt is on.
ให้เพื่อนไปครับวาเดน ก็
On the prowl.
มาดันข้างล่างนะฮะ
They will pay dearly.
เพื่อนก็ติ๊กติ๊กกันอยู่โอ้โห ไม่ให้2ตัวตีมาได้อย่าแตก แครี่ไม่ไปช่วยจ่าย damage เลย
So it begins.
โดนแล้วนะเขารู้แล้วนะ วิเลมันเฮกได้ด้วยครับหูแล้วไงวาเดนก็นี่วิเลยิงไปก่อนเลยครับสวยโอเคบำลังแตก ปล่อยมาครับแล้ว แรมเพจล็อกชนให้ครับโอ้โหเจอลบร่างปลอมวิเลมาดูดมานาเรียบร้อยครับเก็บเดลี่ไปได้นะครับ มาเดนินจา ติดต้นไม้เพื่อนว่าแรมเพจล็อกชนกลับมาโอ้โหจะตายแล้วแรมเพจเจอแมนแมนไล่เกาอยู่วิเลช่วยครับแล้วกลับมาตีแล้วลากโอ้โหวาเดนได้คิวเก็บไป3มาวิเลอีกแล้ว แล้วนินจาซิเกรต พอเป็นวินวอล์ก ตายนะตายนะอุ้ย
To eternal battle.
ดาว ใจใส่ใครอะ ถ้าเล็งแรมเพจนี้ตุยแล้วนะ
Command me.
แยกร่างตีบ้านไว้ครับ แบบเบิร์นไม่มีอันตีโอ้โหมันลบร่างปลอมว่ะ มีอันตีก็โอเคหน่อย
Defilers.
ไปมาไปก่อนโอ้โหมีบาเรียไอดอลนะหมากัดไม่เข้า แล้วเบฟกอร์มีนอนเวลานอนมันช่วยตีบาแลกดิฮะ โดนแล้วยังไงครับโดนแล้ววิเลโดนแล้วข้างขาวจิกแล้ว
Going.
กดเขียว วาร์ปหนีโอ้โห โดนข้างขาวกัดตายโอเควาเดนตีฟรีอยู่ด้านหลังครับแล้วเพจชนนะครับผมเราได้คิวไป แล้วเบฟกอร์
Going
ตุยจนได้ เราขอกลับก่อนนะ มาครึ่งชั่วโมงครับ28ตัวแล้ว นินจา11
Defilers.
5 นาทีแรกนินจาคิวไปเท่าไหร่วะ10ได้ไหม5
Onward.
นาทีกว่า แล้วผ่านมาอีก15นาทีเดี๋ยวเพิ่งได้1คิว แล้วผ่านมาอีก15นาทีไม่ได้คิวเลย <laughs> โอ้โห มาเป็นจอกรอนะครับจอกรอเวล2แล้วนะครับ
Bone
มันก็โอเค บางตัวอาจจะยืนเลนแบบ 2-2 ได้ดีไง พอ teamfight อาจจะสู้ยากอะไรเงี้ยนะ วิเลบอกยืนเลนอาจจะสู้ไม่ได้แต่ teamfight เราไหวนะ
On the prowl.
นะครับ พอ teamfight นี่ เจอวิเลสกัดดาวรุ่ง
Let us commence.
อ่ะซื้อวงซื้อวอลก่อน
They will pay dearly.
ของไม่ได้เอาทีวันนี้ ไม่ต้องเอาละ <laughs> เอาเป็นกินจูโร่นะครับนะก็เป็นสายตีไวเอจิ
Game.
กินจูโร่ดับเบิลแยกล่างนะครับแล้วก็มีตัวทองกันติดไว้1หน่วย วาเดนประมาณนี้แหละบางทีก็มีนงมีนู
To eternal battle. On the prowl.
ไอ้มันเอาของว่า มาดูมาเช็ค อะไรมันเอาว่ะ ไปมา
The hunt is on.
จ้าเอ๋อันนี้อ่ะเจอนินจา โอ้ยมันเอาก่อนยังไงเข้าเลย อะไรครับแล้วหมาเปิดไปก่อนนะครับประเด็นปล่อยหมาตามอีกทีนึงวิเลตันแล้วไงวิเลกูโดนพายุตัวเองขึ้นมาครับล่วงมาเรียบร้อยเขียวหมดก็จบดิ โอ้แล้ววาเดนพยายามตีฟรีอยู่บนเนินนะครับวินแฮกสารันติแล้วเดนลีชุบ เก็บนินจาไว้ได้ครับวาเดนแล้วแรมเพจกูไม่ให้ชุบอีกแล้วโอ้ยได้ไหม ตีอยู่ครับโอ้โหวาเดนเก็บสองอ้าวตอนแรกนึกว่าแย่แล้วนะ โอ้ไปสงข้ามไปประมาณเสียสี่ครับ อ้าวแล้วคอนเลยครับโอ้โหจบที่30 คิวพอดี วันแรกยังไม่เสียเลยนะแบบพลาดจนงุนหงิดกันไปเองนะครับเก็บต้นเกมมาดีๆ ก็จบไปแล้ว30ตัวบ๊ายบาย